กันแดดUmbrella สามารถทาทับเครื่องสำอางระหว่างวันได้นะคะ เดี๋ยวอ้วนจะลองทากันแดดUmbrella ทับเครื่องสำอาง สำหรับคนที่ยังไม่เคยเห็นเนื้อUmbrella นะคะ เนื้อกันแดดUmbrella นะคะ เนื้อจะเป็นสีขาวค่ะ แต่ทาแล้วหน้าไม่วอกไม่ลอยนะคะสำหรับคนผิวมันผิวแพ้ง่ายอะไรอย่างนี้ก็ใช้ได้นะคะ แต่ก่อนที่จะทาอย่าลืมนะคะ อย่าลืมซับความมันส่วนเกินบนใบหน้า ก่อนเนาะ นะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่เคยลองใช้อยากจะได้กันแดดUmbrella ไปทดลองใช้นะคะเราก็จะมีหลอดเล็กนะคะ เป็นขนาดทดลองนะคะ โดยผู้ที่สนใจจะต้องร่วมกิจกรรมนะคะ Like and Share นะคะ Like and Share คลิปนี้ก็ได้ค่ะของอ้วนนะคะ โดยตั้งค่าเป็นสาธารณะแล้วก็บอกเหตุผลว่าทำไมถึงเราถึงอยากทดลองใช้นะคะ หรือผู้ที่มีวันเกิดตรงกับเดือนนี้นะคะ สามารถส่งหลักฐานเดือนเกิดมาขอรับฉลากทดลองได้เลยค่ะ โดยมีค่าจัดส่งเพียง 30 บาทเท่านั้นค่ะ